สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่มาพ่อกับบ่าวน้อยคนสะหวันคือเก่าบ่าวน้อยจะพามาเบิ่งล้อพี่น้อง ชุดหนึ่งสี่ลูกพี่น้องครึ่งแสนพี่น้องเฉพาะล้อเปล่าๆเลยพี่น้องเด้อ มาชมกันเลยเนาะแพงแฮงพี่น้อง มาแล้วพี่น้องหน้าตาให้เบิ่งกล้องก่อน ล้อแท้เนาะพี่น้องเนาะ ล้อแท้ ยู เอส เอ มาแล้วปึ๊บ งามบ่พี่น้องงามบ่ ผู้เอวเนาะพี่น้องเนาะ สองลายนี่พี่น้อง อันนี้ขอบยี่สิบเนาะพี่น้องเนาะ งามบ่ อันนี้ก็เป็นล้อไทยเนาะพี่น้องล้อล้อแท้เนาะหลายคนก็สิฮู้เนาะพี่น้องอันนี้ล้อแท้เลนโซ่เนาะพี่น้องเนาะ งามบ่พี่น้องงาม ขายดีพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย นี่ก็สุดยอดนะพี่น้องเนาะ ชุดละครึ่งชุดละครึ่งแสนนะพี่น้องเนาะ นี่แหละไหลเอาละเฉพาะบรวมบรวมยางนะพี่น้องเนาะ รวมยางแล้วแต่ยี่ห้อเนาะพี่น้องตกประมาณแสนกว่าบาท ตัวแสนหนึ่งเต็มแปดหมื่นเก้าหมื่นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะรวมยางแล้วแต่ยี่ห้อยางเนาะพี่น้อง งามบ่พี่น้องโอ้หลอด หลอดแท้ ยู เอส เอ เนาะ ให้เบิ่งในลายมุมพี่น้อง เมื่อนี่บ่น้อยว่างงานเนาะเมื่อนี่เป็น เห็ดแต่เศร้าละงานกัน เป็นไรพี่น้องงามบ่ ใส่ยางใหญ่ๆนะพี่น้อง สองเจ็ดห้าห้ายี่สิบ ใส่ Ford Everest นะพี่น้อง Ford Ranger Ford Everest ใช้ได้ ถ้าเป็นตระกูลโตโยต้านะพี่น้องตระกูลโตโยต้านี่ต้องในยกสองนิ้วเสียเงินอีกหลายนะพี่น้องเนาะ สกรีนโลโก้งามเลยพี่น้อง ล้อแท้ก่อน โลโก้ ล้อก๊อปกับลายนะมันก๊อป ราคาก็สิถือเนาะพี่น้องล้อก๊อปนี่คือล้อแท้เนาะพี่น้องนะ พวกหมดพวกนี้น็อตล้อพวกหมดมัน ละเอียดยิบ แท้ ยู เอส เอ เนาะพี่น้องเนาะ มันสิมีอยู่มันสิมีอยู่อัน อยู่ข้างหลังมันเลยพี่น้อง นี่มันก็สิบอกบ่ อยู่ไสล่ะมันสิมืดพี่น้องเออบ่เห็นดอก สกรีนแท้ ยู เอส เอ เนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ยไสล่ะ บ่น้อยก็บ่ได้ อะไรเนาะบ่ได้เห็นเห็นคักปานใดแค่อยู่ไสล่ะมันอยู่ตามนี่แหละ ใช่แล้วพี่น้อง แท้ ยู เอส เอ นะพี่น้องเนาะ อันนี้แกะกล่องไปแล้วกำลังเที่ยวไปโซ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่น้อยสิพายางเบิ้งอยู่อยู่ข้างในเนาะพี่น้องว่ามีล้อยังไง ชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วพี่น้องในออฟฟิศพี่น้อง ในออฟฟิศเลยบัด เอามาโซ่เต็มเลยพี่น้องบัด เนี่ยพี่น้องเอามาแล้วพี่น้องเต็มเลย ล้อรถเก๋งรถกระบะเนาะพี่น้องเนาะอยู่ตารางก็เป็นขอบยี่สิบ งามบ่พี่น้องเพียบ อยู่นี่ก็ประมาณร้อยกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ข้างนอกข้างใน มาชมทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เจ้าพะโลอยู่ข้างในเนาะ ปึ๊บอันนี้ก็เป็นล้อที่สามเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เท่ๆเลยพี่น้อง ปึ๊บล้อแท้ล้อมาแท้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ ล้อคอสมิก ล้อเลนโซ่พี่น้องตัวนี้ลายใหม่พี่น้อง โอ้ยเพียบ ชมยาวๆเลยพี่น้องเลย ปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็เป็นขอบสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะสิบแปด หก หกรูร้อยสามเก้านะพี่น้องบ่าวน้อยคนไทยทำไมดอก งามบ่พี่น้องสีทองพี่น้องเอ้ย แจ่ม สีทองสีขาว แล้วแต่น้องไฟหมักสียัง มาเพิ่งก็จับจิ้มเอาจิ้มเอาจิ้มเอาไปเทียบกับรถเนาะหมักสีได้เพิ่งก็เลือกเอาอันนี้ก็เป็นขอบสิบหกเนาะพี่น้องเนาะ สิบหกนี่ใส่ได้เบิดเนาะพี่น้องใส่เป็นรถกระบะ เป็นล้อแท้เนาะอันนี้ก็ล้อแท้ ยู เอส เอ พี่น้องบ่าวน้อยที่กลับมารีวิวอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง เผื่อคนที่ยังไม่ได้เบิ่งคลิปบ่าวน้อยเนาะก็เข้าไปเบิ่งได้เนาะ อันนี้ก็ล้อแท้เนาะ ล้อแท้ ยู เอส เอ นี่ก็ล้อแท้ล้อไทยเนาะพี่น้องเนาะ โรงงาน ใหญ่ที่สุดใน ประเทศไทยแล้วส่งขายทั่วโลกเนาะพี่น้อง สีมือคนไทยล้วนๆแล้ว ส่งขายทั่วโลกมีแต่ล้องามๆพี่น้อง เดี๋ยวล้อไทยล้อเลนโซ่เนาะพี่น้องลายใหม่ของเพิ่นออกมาใหม่เบิด ปึ๊บมาวันนี้กับบ่าวน้อยผสมขอบสิบห้าเนาะพี่น้องงามบ่พี่น้องงามบ่ แล้วก็ ล้อ เอ็น เค เนาะพี่น้องออกใหม่ เอ็น เค เอ็น เค พี่น้องเอ้ย มี เอ็น เค มีออโต้โรงงานเดียวกันเนาะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องนี่ขอบสิบห้าพี่น้องเลือกเอาหมักแบบไรพี่น้อง โอ้ยเริ่มต้นอยู่สุดละหมื่นกว่าบาทฮอดสองหมื่นสามหมื่นพี่น้องแล้วแต่ยางยางมาเลยมาวันนี้กับบ่น้อยที่มาเบิ่งให้เบิ่งโซกเนาะพี่น้อง โซกก็เริ่มต้นราคาประมาณตัวเป็นสีแดงๆเนาะพี่น้อง บ่น้อยสิคอสีเด้อ ตัวสีแดงๆกับเริ่มต้นประมาณหมื่นห้าเก้าพี่น้อง มันก็จะมีหลายรุ่นเนาะมันมีตัวปั๊บได้ตัวปั๊บบ่ได้น้องมันสามหมื่นสี่หมื่นเลยพี่น้อง นี่ก็โซกสีเหลืองๆนี่ก็เป็นจูนเนอร์นะพี่น้องหลายคนก็สิฮู้หลายคนก็สิบ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าจูนเนอร์มันคืออิหยังจูนเนอร์มันคือโซกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นโซก เอสไดเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็สู้หลายคนก็สิบ่ฮู้คือกันนั่นแหละพี่น้องเพิ่นมีทั้งมีทั้งโซก มีทั้งปั๊มเนาะ อันนี้เพิ่นผลิตหลายมีทั้งล้อมีทั้งหลายเนาะโรงงานเพิ่นโรงงานใหญ่เนาะพี่น้อง มานี่ก็ลงมาตารางก็เป็นอัน บ่น้อยสิขอรีวิวกองก่อนเนาะกอง บี เอ็ม ซี เนาะ ผลิตจากประเทศอัน อิตาลีเนาะพี่น้อง มีน้ำยาล้างเรียบร้อย นี่เป็นโช้คมันเทอินเนาะพี่น้อง ไอคนกับชิวหูเนาะ แบบคับแบบนุ่มนวลแบบบอกกระด้างเนาะไอ้สายแบบแม่บ้านนั่นแหละ แม่บ้านหนังเนาะพี่น้องเนาะ นุ่มแห้งตัวนี้นุ่มแห้งสุดยอดเลยยกโป้ให้ยังซีโร่พี่น้องตัวนี้โอ้ยสุดยอดพี่น้อง โชค สุดยอดของมันให้แล้วสไตล์แม่บ้านเนาะพี่น้องเนาะรถผู้หญิงครับเนาะพี่น้องขอโทษนำเด้อ นี่ก็เป็นโชคโฟเบนเดอร์เนาะบ่าวน้องบ่าวน้อยก็ เห็นเห็นรีวิวลงไปในหลายคลิปเนาะพี่น้องเนาะมันมีตัวท็อปตัวบ่ท็อปเนาะพี่น้อง คือตัวท็อปกับ โอ อี เอ็ม เนาะพี่น้องที่บ่าวน้อยรีวิวลงไปก่อนหน้านี้แล้ว โอ อี เอ็ม อัน ท็อปสุดแล้วพี่น้องตัวนี้ก็เป็นอันมิกกี้แบ็กเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้อยรีวิวมีสปริงโหลดเนาะพี่น้องสเต็ปสเต็ปโหลดสองพี่น้องเลือกได้สองอันเนาะตัวนี้ตัวนี้ราคาสิแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้มันสิเห็นพี่น้องความเห็นความแตกต่างว่าพี่น้องตัวมันสิมีสายซับแท่งแยกออกมาพี่น้อง มันก็จะมีกระบอกซับแท่งตัวนี้บ่มีใช่ไหมพี่น้องมันปรับได้อยู่พี่เลย ราคาสิแตกต่างกันเลยนะ ถามมาหมื่นหาเก้าได้ยังไงเนาะบ่าวน้อยสิรีวิวให้ให้คักๆเลย อยู่กับอันนี้แล้วพี่น้องหมื่นหาเก้าก็ได้โซกหลังได้โซกหน้าได้สปริงนั่นเนาะพี่น้อง ได้สปริงหลังได้โชคหลัง ได้ดูหมากคันโค้งเนาะพี่น้อง หมื่นหาเก้า ราคาเริ่มต้นเนาะพี่น้อง มันก็มีผลิตเป็นบางเงินเป็นบางรุ่นเนาะรถก็ คือมาด้ากับซิโบมี่ได้พี่น้องได้ราคา มานี่ก็เป็นจุนเนอร์เนาะพี่น้องเนาะเดินต้นประมาณสองหมื่นกว่าบาทเนาะสองหมื่นสามหมื่นบาทน่าก็บ่คู่ราคามาเลยเนาะ มานี่ก็สิเป็นโฟเบนเดอร์เนาะพี่น้อง บ่าวล้านในร้านบ่าวน้อยเนี่ยเริ่มต้นในตัวนี้แหละขายประมาณหมื่นกว่าบาท ตัวก็หมื่นกว่าบาทเหมือนกันพี่น้องอันนี้ก็เป็น เป็นโชคเนาะโชคแก๊ป สิเป็นรถกระบะนะพี่น้องตัวนั้นบ่าวน้อยรีวิวไปนะตัวนี้เป็นรถเก๋งพี่น้อง ตัวนี้เป็นอันปั๊มนะพี่น้องจานเบรกเนาะอันนี้ก็แม็กปั๊มมันนั่นแหละ รถเดิมๆมันรถอันอันเฮาก็สิ รถขอโทษอันเด้อ เดิมๆมันก็สิเป็นรถอัน มันสิเป็นอัน สูบเดียวพี่น้องไอ้ที่เป็นแปดเนาะ ลูกสูบมีแปดสูบเด้อบ่าวน้อยบอก โอกาสลืมมาปฏิญาณเป็นรอยพี่น้อง นี่แหละ สีงามบ่พี่น้องมีแดงมีสีหลายสีนะพี่น้อง เพิ่มเงินเนาะ งามบ่พี่น้องอันนี้ใส่ขอบสิบแปดสิบเจ็ด นี่ใส่ขอบสิบห้าเนาะพี่น้องใส่พวกนี้แหละพี่น้อง ล้อแบบนี้เนาะใส่ได้ ล้อเดิมใส่ไม่ได้นะพี่น้องมาวันนี้ก็เป็นล้อนะขอบสิบห้าเนาะ ขอบสิบห้า นี่แหละขายดีพี่น้องหมองนี่ บ้านร้านบ่าวน้อย อยู่เนาะพี่น้องเนาะอยู่นครปฐมนะ บ่แม่นนครปฐมดอกอิหยังวะ อันพุทธมณฑลพี่น้องเลยศาลายาพี่น้องเลย อยู่หลังกันมหาลัยมหิดลเลยพี่น้องเด้อผู้ใดอยากมาอุดหนุนบ่าวน้อย เอฟ ซี เอฟ ซี พี่น้อง พี่น้องอยู่นี่แหละพี่น้อง หลายพี่น้องนี่ก็เป็นขอบที่เจ็ดใส่รถเก๋งนะพี่น้องเนาะ ก็เริ่มต้นราคาก็หลายหมื่นอยู่พี่น้อง งามหมดพี่น้อง บ่าวน้อยบ่กล้าถ่ายหลายเนาะย่านติดเอ็นลิขสิทธิ์เพิ่นเนาะ ถ่ายเอาแต่แบรนด์ไทยนะพี่น้อง เป็นลิขสิทธิ์เฮานี่แหละบ่าวน้อย ขอโทษนำเด้อ บ่ฮู้หยังเนาะบ่าวน้อยเป็นลูกน้องเขา ลูกจ้างเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยรีวิวให้เบิ่งเนาะ แล้วอยู่ฝั่งลาวสิบ่มีร้านใหญ่ๆจังซี่เนาะ อยู่บ้านอยู่สะหวันนะเขตบ้านบ่าวน้อยเนาะบ่มีร้านใหญ่แบบนี้เนาะ นี่บ่าวน้อยมันอยู่กับเพิ่นก็หลายปีแล้วพี่น้อง มาบัดนี้ก็บ่าวน้อย สุดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไทรถกระบะนะพี่น้องหาลูนะพี่น้อง ปึ๊บ จบพี่น้องร้านก็ใหญ่เลยพี่น้อง สุดหาหกแถว สุดยอดพี่น้อง มาวันนี้ก็เนาะบ่าวน้อยเปลี่ยนหมอง บ่าวน้อยก็สิขอจบคลิปเนาะ อันนี้ก็เสื้อกันเนาะ หลายหลายๆคลิปบ่าวน้อยก็ใส่เนาะ มันหลายโตเลยพี่น้อง บอกไว้ก่อนเนาะพี่น้องเสื้อพูเวนเดอร์เนาะบ่าวน้อยมีเป็นสิบสิบโตพี่น้อง พอบริษัทเพิ่นให้มาเพิ่น หัวหน้าเพิ่นก็แจกเนาะพี่น้องเนาะ มานี่บ่าวน้อยสิขอจบคลิปขอกราบคำว่าสบายดีพี่น้องเพื่อสุขุสุคนเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเนาะ